สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาเดิน ชมตลาดเปิดท้ายมข.นะครับ ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์นะครับ รอบพิเศษ ในวันที่ 21 มีนาคม พ.ศ. 2568 นะครับ วันนี้เช่นเคยนะครับ คนก็เยอะเหมือนเดิมนะครับ ตลาดคึกคักมากครับลูกค้าทุกคน นะครับ ร้านค้ามีหลากหลายสไตล์ครับ เป็นส่วนมากก็จะเป็น สินค้ามือสองนะครับ ส่วนมากจะเป็นสินค้ามือสอง มีน้อยนะครับที่เป็นมือหนึ่ง นะครับ เสื้อขาวนะครับ เสื้อคนทำงานแบบนี้ก็มีนะครับ เสื้อลายสก๊อต ตัวละ100 บาทนะครับ โอ้โห ร้านนี้ สุดยอดน่าจะขึ้นเรียบ
ซุมนี้ใหญ่อยู่
100
เอาแต่กระโปรง
ร้านยีนนะครับ ตัวละ80 ตัวละ60 มีแต่ตัวสวยๆนะครับ โอ้แบบนี้ขายก็มีนะครับ วันนี้จะมีล็อกว่างค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่า มันตรงกับ มันตรงกับถนนคนเดินที่อยู่ศาลากลางจังหวัดขอนแก่นนะครับ ตรงนั้นก็คนเยอะเหมือนกันครับทุกคน เป็นอาชีพที่ สุจริตนะครับ ทุกคนก็หารายได้ของแต่ละคนของแต่ละคนแต่ละรูปแบบแต่ละสไตล์นะครับ มีน้ำหอมนะครับ น้ำหอมปรากฏว่าน่าจะมีหลายร้านอยู่หลายร้าน ที่เยอะในเสื้อผ้านะครับ ดูนี่ครับตัวละ40 บาท นะครับ เสื้อสก๊อต40 บาท โอ้ร้านนั้นคนเยอะมากครับ ไปดูว่าเขาขายอะไรครับ ตัวละเท่าไหร่ ทำไมคนเยอะจัง โอเค อันนี้คนเยอะมากครับ เป็นผ้ากองนะครับ น่าจะเป็นของตัวเองนะครับ ที่นำมาขายนะครับ คือบางคนบางท่านเนี่ย จะโละเสื้อผ้าเก่านะครับ ก็จะนำมาขายนะครับ ล็อก จะตก1วัน210 บาทนะครับ สินค้าเป็นกล่องจุ่มเป็นของการ์ตูนมีทุกรูปแบบนะครับ ลูกค้า ท่านผู้ชมครับ ถ้าเป็นร้านใหญ่ๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มีสินค้าหลากหลาย เครื่องประดับก็มีครับผม เครื่องประดับก็มี นะครับ เครื่องแต่งกาย มีทุกรูปแบบครับลูกค้า งานมือหนึ่งมือสองครับ แม้กระทั่งวันนี้นะครับมีอาชีพนี้ดูดวงครับ ป้าเข้ามาดูดวงครับผมดูดวงไพ่ยิปซีนะครับ รองเท้านะครับ มากกว่า 4,000 คู่ นอกจากนี้ยังมีติดฟิล์มกระจกนะครับ ต่อขนตาต่อเล็บนะครับ สุดยอดมากเลยครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับผม